ประกาศประกาศ
บริษัทเกตโอเรนเตนเปิดรับสมัครลูกค้าจำนวนมาก
มากพอๆกับสิทธิพิเศษที่พวกเราสองคนมีอยู่ในมือ
มือ
สวัสดีค่ะพี่คนสวย
สวัสดีค่ะพี่คนหล่อ
พวกเราสองคนจากบริษัท Great Oriental Corporation ค่ะ
Great Oriental Corporation ค่ะ
โรงงานของพี่คนสวย
และพี่คนหล่อ
มีสินค้าเหล่านี้แล้วหรือยังคะ
แล้วหรือยังคะ Screw Press หรือเครื่องรีดตะกอน
DAF หรือเครื่องแยกไขมันออกจากน้ำ
Bar Screen Static Screen หรือเครื่องแยกขยะ
Turbo Blower เครื่องเติมอากาศอัปเกรดจากประเทศเกาหลี
Siemens Instrument ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายจาก Siemens Thailand
สินค้าทั้งหมดเหล่านี้ จี โอ ที เรานำเข้ามาเอง
เรานำเข้ามาเอง
หากพี่คนสวยหรือพี่คนหล่อท่านไหนสนใจ
ทักแชทปรึกษาเบื้องต้นฟรี นัดดูหน้างานไม่มีค่าใช้จ่าย
พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ หากสนใจสินค้า
ติดต่อพวกเราสองคน
ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ออนออน
ออนแล้วค่ะ